เก็บบรรยากาศแถววัดดอนตาลนะคะ ถนนสายวัดดอนตาลค่ะ
โอ้รถมันออกจากตู้แล้ว รถสวย
สวนมังคุด
รถเขา รถเขาอยู่เขามีตู้กระจกปิดด้วยเนี่ยตู้มันเนี่ย มันจะมีตู้ไหมตู้กระจกปิดเลย รถเซ็ง
สวนมังคุด สวนมังคุด สวนมังคุดเห็นไหมเพื่อนๆเยอะแยะเลย ออกถนนสุขุมวิทนะคะ โอ้ ตรงนี้ก็มีค่ายมวยด้วย มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ไม่ค่อยได้วิ่งมาสายนี้เลยนะไม่รู้
รู้ไหมว่าค่ายมวยมันรายได้ดีเขาก็เลยมาเปิด
ถนนสุขุมวิทนะคะ
คนละห้าร้อย
นี่ ออกมาทางนี้เลย โรงทุเรียนต้องใส่กลับใต้กันหมดละ เดี๋ยวจะถ่ายโรงทุเรียนให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ตอนนี้มีรถสิบล้อจอดอยู่ป่ะไม่น่าจะมีละ โล่งโจ้งหายต่อมไปไหนหมดแล้วเนี่ย รถสิบล้อหายหมดแล้ว หมดแล้ว ปิดเรียบร้อยค่ะ
ปิดถาวร
เนี่ย ปิดแล้วกลับใต้กันหมดแล้ว
มากี่เดือนเอง
มาเดือนเดียว เดือนครึ่ง
น้อยยังเร็วจังวะ
ประมาณเดือนครึ่ง มาเดือนช่วง ช่วงเดือนเมษากลางเดือนเมษา
ไม่น้อย
กลางเดือนเมษาแล้วก็ปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เร็วเนาะ
เดือนครึ่งก็ก็ส่งนอกนะ
มาแป๊บๆไปแล้ว
ลงใต้กันหมดแล้วไปทำทุเรียนใต้ต่อ ลงทุเรียนใต้ต่อก็มาจันต่อ คนทำทุเรียนก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่กับใต้กับจับจันนี่แหละ เก็บบรรยากาศสวนมังคุดแถวบ้านนะคะ บรรยากาศแถวบ้านอยู่กับสวนมังคุด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ